มาแล้วครับ รถหิน กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮด เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ ตามขบวนห้าห้าเก้าไปเลยนะครับ คุณปู่คันเดิมครับ สี่ศูนย์สามเจ็ด นะครับ โอ้วันนี้คุณปู่เร่งเครื่องมาแล้วครับ พอคลอเปิดไฟครับ พอขอรอเปิดหวีดทักทายโบกมือทักทายนะครับ